สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีทำนะคะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ ซึ่ง จะมาบอกถึงวัสดุที่ใช้ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสามารถนำไปปลูกแคคตัสหรือเพาะเมล็ด แคคตัสและเมล็ดพืชอื่นๆได้นะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นดินนะคะดินนี้สามารถใช้ดินที่มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ดินปลูกต้นไม้นะคะ เช่น ดินใบก้ามปูนะคะแบบนั้นก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีแกบนะคะ แกบเผานะคะ อันนี้ แล้วก็ แกบที่ยังไม่เผา อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ที่ร้านก็จะผสมเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วที่ ขาดไม่ได้ก็จะมีอันนี้นะคะ เพอร์ไลท์นะคะก็จะมี ส่วนผสมอยู่เท่านี้เนาะ เราจะทำกันเลยนะคะเริ่มที่นะคะ วัสดุนะคะ เราก็จะหาถาดหรือ อะไรมารองนะคะ โดยการเอาดินมาร่อนนะคะ ดินร่อน ร่อนเพื่อให้มันได้ดินที่ละเอียดนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะให้ได้ดินที่ละเอียดนะคะ ซึ่งดินก็หาได้ซื้อได้ตาม ร้านขายต้นไม้นะคะ หรือร้านขายดินเนาะ เพราะบางทีเราอยากปลูกแคคตัสแต่แบบรู้สึกว่า ดินมันได้น้อยหรือซื้อแล้วราคามัน แบบว่าได้น้อยก็ลองผสมดูแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ดินออกมาแบบนี้ เม็ดก็จะละเอียดขึ้น ก็ ผสมแกบเผานะคะ ผสมแกบเผาลงไปเลยนะคะ ซึ่งวัสดุก็หาซื้อได้ ตามร้าน ขายต้นไม้นะคะอันนี้ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ ลงไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์นะคะ เพราะทุกวันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ หาซื้อได้ใน ออนไลน์ นะคะเราก็จะได้ดินปลูกแล้ว ซึ่งสามารถนำไปปลูกแคคตัสได้เลยนะคะ อันนี้ ซึ่งทางร้านทดลองปลูกแล้วนะคะ 3 วันงอกเลยนะคะ ดินสูตรเนี้ย 3 วันงอกเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาติดตาม หากมีคำถามก็ เม้นใต้โพสต์ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ